สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับ
โบนะคะ สุภาภรณ์ฤทธิพฤกษ์ค่ะ
อ่าฮะตำนานจับมือมาริยา
อ่า อ๋อ ใช่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
อยู่ที่เทอร์มินอลอโศก
นะคะเรามาอะไรนะออดิชั่นนางสาวไทยนี่
อือหือ อือหือ
วันนี้มารับบททีมงานให้ดูเสื้อ
ทีมงานตรึมอ่าฮะ
รับบททีมงานนะคะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้สัมเพราะว่าวันนี้วิ่งสุดใช่ไหม
อ่า อืม ใช่จริงเห็นอยู่คือแบบวิ่งแบบ
จริง ไม่ค่อยได้สัมเลยนะคะ
อืม
วันนี้เพราะว่าวันนี้รับบททีมงานสนุกมากเลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มาทำงานเบื้องหลัง
อือหือ อือหือ
นั่นแหละก็เลยแบบอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าครั้งแรกมือใหม่หัดทำนะคะ
<laughs> สนุกไหมพอเราได้มาทำเบื้องหลังตรงเนี้ย
สนุกนะเหมือนที่บอกไปว่าแบบสนุกมากๆเลยเพราะว่าไม่เคยได้ทำแล้วก็ด้วยความที่เราชอบแบบสวยๆงามๆเนาะหันหน้าไปทางไหนก็มีแต่คนสวยอย่างนี้เราก็ได้แบบใกล้ชิดเขาเป็นพิเศษเพราะเราคือทีมงานก็เลยมีความสุขมีความสุขด้วยปวดขาด้วยแต่ว่ามีความสุขมากกว่า
อืม อือหือ จริง อ่าฮะ อืม <laughs> อ่าฮะ
ยิ้มตลอดวันนี้
แล้วนี่คือมาอยู่กรุงเทพแล้วเหรอ
ก
เห็น
็
ในไอจี
ใช่ไหมก็คือว่าไปไปมาๆนะคะถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็มากรุงเทพ
อ่า อือหือ
ถ้ามีงานที่เชียงใหม่ก็กลับเชียงใหม่ ส่วนมากจะอยู่ไม่ถึงแบบ2
อ่าฮะ
อาทิตย์อะก็กลับละอย่างล่าสุดนี้เพิ่งมาใช่ไหมแล้วก็วันที่20ก็กลับเชียงใหม่เจ้าอีกแล้ว
อืม อืม ใช่ มีงานเดินแบบเหรอ
ใช่มีงานเดินแบบที่สวนดอกไม้อะโฆษณานิดนึงแล้วก็มีงานอะไรนะนางสาวไทยรอบตัดสินวันที่13ด้วยความเป็นตัวแทนของนางสาวเชียงใหม่
อืม อ่าฮะ อืม อือหือ
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยใช่ไหมถึงว่า
อ่ะความเป็นตัวแทนของนางสาวเชียงใหม่ก็ไปร่วมงานนะคะ
อ่า อืม ครับ
ตัดสินนางสาวไทยวันที่13ก็เลยต้องไปเชียงใหม่แล้วก็อยู่ยาวๆถึงนางสาวเชียงใหม่ด้วยการประกวดนางสาวเชียงใหม่ต่อเลยดังนั้น
อ่าฮะ อ่า อือหือ
ก็อยู่เชียงใหม่ยาวๆค่ะจนถึงปีหน้าอุ้ย
อืม ฮะ
บรรยากาศดีเนาะมีแบบ
ใช่ อันนี้เขาเป็นธีมงานวัดไงเธอเทศกาลงานวัดของเทอร์มินอลอโศก
เชียงใหม่เจ้ามากเลย อุ้ยเหมือนแบบ วันนี้มาสามแบบนอกสถานที่สวยๆเหนื่อยด้วย
มาแนวแบบส่งนางงามขึ้น BTS
ขึ้นมาสมัย วันนี้ขับ BTS มาค่ะ
ครับอ่าฮะขับ BTS ว่ะ
ใช่ก็พี่เขาถามว่าวันนี้ขับอะไรมานี่ก็วันนี้ขับ
โอ้
BTS มา ถึงแล้ว
อืม ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยได้สามเลยเพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาเพิ่งมีโอกาสตอนที่กำลังจะกลับ
อืม อ่าฮะ
แต่ก็วันนี้หน้าแบบเบาๆนะคะบางคนก็อาจจะจำไม่ได้จำได้อยู่หรือเปล่า
ครับ จำได้จำได้ สวยนะ
จำได้อยู่
อ่าฮะ
สวยนะดีกว่าคำว่าสวยอยู่เพราะสวยอยู่แปลว่าไม่สวย
เออเพราะอยู่ไปว่าไม่สวย
ก็แสดงว่าสวยนะก็อยู่ในขั้นที่ดีอยู่
อ่า
ไงก็ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะชื่อช่องอะไรนะจำได้ไหม
ครับ BK BIGKITH ไง
ฮะ
จำได้
ถ้าเกิดว่าลืมช่องตัวเองนี่คือแบบโอ้ไม่ได้ก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าจริงก็ดูอยู่เหมือนกันนะ
เอาดี
ก็ดูอยู่ก็ที่บอกไงว่าแบบว่าดูอยู่นะ
ดูอยู่แปลว่าไม่ดูนะ เพิ่งบอกไปตะกี้ดี
พี่คงว่าดูนะ
ดูนะ
แล้วก็ฝากติดตามโบด้วยนะคะ
ครับคำคมกะละแมเก็บตกวันนี้นะครับคำว่าอยู่แปลว่าไม่
เสนอคำว่า
สวยอยู่แปลว่าไม่สวย
แปลว่า
และคำว่าดูอยู่แปลว่าไม่ดูสำหรับวันนี้
ดูอยู่ ดังนั้นก็ใช้คำว่านะแทนนะ
ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ